ฮ่าฮ่า
สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ วันนี้นะคะ พี่เบลก็จะมาจัดอันดับกันนะคะ
คือว่าการจัดอันดับของเราในวันนี้นะคะ เราก็จะ มาจัดอันดับ ในการ์ตูนเรื่อง eddsworld กันนะคะ ซึ่งการจัดอันดับครั้งนี้นะคะ มัน ก็คือ ตัวละครผู้ชายที่หล่อที่สุด ในการ์ตูนเรื่องนี้นั่นเองนะคะ
ซึ่งมันจะมีตัวละครตัวไหนกันบ้างนะคะ พี่เบลก็ต้องขอสวัสดีวันเด็กแห่งชาติด้วยนะคะ ใครที่เปิดเรียนกันแล้วเนี่ย ก็ขอตั้งใจเรียน ตั้งใจเรียน ไม่ซนกับพ่อแม่นะคะ
ครูบาอาจารย์ทั้งหลายเป็นเด็กดีนะคะ แล้วก็ ขอให้สอบผ่านกัน
เลยนะคะทั่วโลกเลยค่ะ โอเคค่ะสำหรับวันนี้เราก็จะไป เริ่มเข้าเรื่อง
กันเลยดีกว่านะคะ โอเคค่ะ อันดับที่5นะคะ คือว่ามี5อันดับเท่านั้นนะคะ ที่เบลเลือกมา โอเค5อันดับนะคะ นั่นก็คือ ทอสนะคะ ใช่ค่ะ ทอสค่ะ ทอสนั้นเป็นตัวละครตัวหนึ่งนะคะ ที่มีลักษณะใส่เสื้อบูทสีแดงนะคะ แล้วก็ผมสีน้ำตาล แล้วก็ตาสีดำนะคะ แล้วก็ใส่กางเกงยีนสีดำนะคะ แล้วก็ ใส่รองเท้าผ้าใบสีดำนะคะ โอเค ต่อไปนะคะ เรามา ในอันดับที่4กันเลยนะคะ นั่นก็คือทอมนั่นเองค่ะ ทอมนะคะ เป็นตัวละครตัวหนึ่งนะคะ ที่มันแบบ ไม่ค่อยเหมือนใครเลยนะคะ นั่นก็คือตาของเขานะคะ ตาเขาจะดำอะค่ะ แล้วก็ สาเหตุที่เขาตาดำนะคะ ก็เพราะว่าเขาอะตาดำตั้งแต่เกิดเลยนะคะ ซึ่งพี่เบลไปหาข้อมูลจากในช่องอื่นมาแล้วนะคะ ปรากฏว่าที่จริงอะเขาตาดำมาตั้งแต่เด็กค่ะ อัน นี้คือเป็นความจริงค่ะ เป็นความจริงของทอมทั้งหมดเลยเป็นความจริง คือลักษณะของทอมนะคะ ก็ จะใส่เสื้อบูทสีน้ำเงินนะคะ แล้วก็ จะมีผมสีน้ำตาล แล้วก็ตาดำอย่างที่พี่เบลเนี่ย เล่าไปตั้งแต่เมื่อกี้นะคะ แล้วก็ จะใส่กางเกงยีน สีเทานะคะ แล้วก็จะใส่รองเท้าผ้าใบเป็นแบบพวกตารางค่ะ มันจะมีทั้งหมดคือขาวขาวกับดำอะค่ะ โอเคค่ะ ต่อไปอันดับที่3นะคะ ก็คือแมทค่ะ แมทนั้นเป็นตัวละครตัวหนึ่งนะคะ ที่พี่เบลคิดว่ามันไม่เหมือนกับเพื่อนคนอื่น มันไม่เหมือนกับเพื่อนคนอื่น นั่นก็คือเสื้อนะคะ ก็มันก็เหมือนกับทอมเนี่ยค่ะ ที่แบบตาดำนะ แต่ว่าตัวละครตัวนี้แมทเนี่ยเขามันจะต่างกันก็คือเสื้อค่ะ มันก็คือเสื้อแจ็คเก็ตสีมิ้นท์นั่นเองค่ะ ไม่ใช่สีเขียวนะสีมิ้นท์ค่ะ <laughs> เสื้อแจ็คเก็ตสีมิ้นท์นะคะ คือลักษณะของแมทนะคะ ก็จะมีผมสีส้มนะคะ คือไม่ใช่ผมสีเหลืองนะ ผมสีส้ม โอเค ผมสีส้มแล้วก็ ตาสีดำเหมือนเดิม แล้วก็ใส่เสื้อบูทสีม่วงนะคะ แล้วก็เขาก็จะใส่เสื้อ แล้วเขาก็จะใส่เสื้อแจ็คเก็ตสีมิ้นท์ลงทับไปด้วยนะคะ เหมือนกับอย่างที่พี่เบลเนี่ยเล่าไปตั้งแต่เมื่อกี้นั่นเองค่ะ แล้วก็จะใส่กางเกงยีน สีน้ำเงิน แล้วก็จะใส่รองเท้าสีดำนะคะ เหมือนกับทอสนี่แหละค่ะ ทอสก็จะใส่สีดำเหมือนกันมาถึงรองเท้าผ้าใบอะค่ะ แล้วก็ อันดับที่ อัน โอเคพูด โอเค พี่เบลขออภัยด้วยนะคะ โอเค ค่อยๆพูดค่ะ ต่อไปอันดับที่2นะคะ จอร์จค่ะ คือว่าพี่เบลจะบอกอย่างหนึ่งว่า สิ่งที่พี่เบลให้ตัวละครตัวนี้เนี่ย มาอยู่ในอันดับที่2นะคะ ก็เพราะว่า ตัวละครตัวนี้มันด้วยความที่มันเป็นเพื่อนบ้านใช่ไหมด้วยความที่มันอยู่บ้านหลังเดียวกับ มันด้วยความที่มันอยู่บ้านหลังเดียวกับ เอ็ดวาโดอะค่ะ คือมันเอาจริงป้าทุกคน คือมันแบบก็ไม่ใช่ตัวร้ายสัก คือมันก็ไม่ใช่ตัวร้ายสักเท่าไหร่นะ มันก็แบบ คือว่ามันตายไปอะมันก็ยังเป็นคนดีอยู่นะ มันก็ไปสามารถขึ้นสวรรค์ได้อะ ซึ่ง ซึ่งสีเสื้อของจอร์จนะคะ มันก็จะเหมือนกับทอมไม่แหละแต่ว่าทอมอ่ะเขาจะใส่เสื้อบูทนะคะ แต่ว่าจอร์จอ่ะเขาจะไม่ใส่เสื้อบูทนะคะ อ่ะ งั้นก็มันอาจจะเป็นความคิดของส่วนตัวของพี่เบลก็ได้นะคะ โอเคค่ะ โอ้ย พูดจะเจ็บคอหมดแล้วค่ะทุกคน โอเคโอเค นี่ก็จะอันดับที่หนึ่งแล้วนะคะ อันดับที่หนึ่งนะคะ ก็คือคงเป็นใครไปไม่ได้และนั่นก็คือ เอ็ดค่ะ <laughs> ใช่ค่ะเอ็ดค่ะ พี่เบลคิดว่า ตัวละครเอ็ดอ่ะมันต้องอยู่ในอันดับที่หนึ่งแน่นอนก็เพราะว่ามันคือเจ้าของของการ์ตูนเรื่องนี้อ๋อไม่ใช่ค่ะ มันคือตัวละครตัวหลักของเรื่องนี้ ใช่ค่ะ หรือไม่ทุกคนจะเรียกว่าตัวละครเอกของเรื่องก็ได้นะคะ คือลักษณะของเอ็ดนะคะ ก็จะใส่เสื้อสีเขียวนะคะ แล้วก็ผมสีน้ำตาลกัน มากับสองคนนี้ทอยกับทอม แต่ว่าผมสีน้ำตาลเขาจะดูเข้มมากกว่าผม แล้วก็เขาจะใส่กางเกงยีนสีครีมนะคะ แล้วก็จะใส่รองเท้าผ้าใบสีเขียวนะคะ ก็คือตามนั้นเนี่ยแหละค่ะ ก็นั่นก็คือ แนวคิดของผู้สร้างการ์ตูนเรื่องนี้นั่นเองนะคะ โอเคค่ะ เป็นไงบ้างคะทุกคน สำหรับคลิปในวันนี้นะคะ มันก็จะเป็นคลิปแรกๆนะคะที่พี่เบลมาไลฟ์สดมานะคะ ก็พี่เบลก็ขออวยพรน้องๆทุกคนนะคะสำหรับใครที่เป็นเด็กนะคะ ก็ขอให้สุขภาพแข็งแรงนะคะ ไม่เจ็บไม่ป่วย แล้วก็รักษาสุขภาพ เป็นเด็กดีของพ่อแม่และครูบาอาจารย์ทุกคนด้วยนะคะ แล้วก็ แล้วทุกคนก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจเยอะให้พี่เบลด้วยนะคะ โอเคค่ะ สำหรับวันนี้พี่ เบลต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะสำหรับวันนี้พี่เบลต้องแบบพูดมากแล้วค่ะ โอเคค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ พี่เบลต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ และพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย